ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโอปอก็เข้ามานั่งอยู่ในร้าน BrilliantSpa เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งขอบอกคำเดียวเลยว่าบรรยากาศในร้านสวยมากค่ะคุณผู้ชม ใช้คำว่าสวยคงไม่พอต้องบอกว่าเลิศมากด้วย และที่สำคัญนะคะ ความเลิศเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะเพราะใน BrilliantSpa นะคะเขาจะมีห้องแบ่งเป็นห้องห้องห้องในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามานวดในหลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบอีกด้วยในสไตล์แบบบิลเลียนบิลเลียนกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะและแต่ละรูปแบบอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะมาสัมผัสกับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสวยงาม พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วย เพราะว่าเดินเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากที่คุณผู้ชมนะคะจะได้สัมผัสถึงความสวยงามของร้านแล้ว การตกแต่งร้านแล้ว แล้วคุณผู้ชมก็ยังจะได้สัมผัสถึงฝีมือของการนวดของการบริการของที่นี่ด้วยกับ BrilliantSpa ค่ะ และที่พลาดไม่ได้สำหรับสัปดาห์นี้โอปอมีของขวัญพิเศษสำหรับคุณผู้ชมมาฝากกัน นั่นก็คือของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นนี้นะคะ ของขวัญชิ้นนี้แหละค่ะกับเครื่องดื่มสมุนไพรเอราให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าจะดื่มเองก็ได้นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณค่ะ ในนี้ก็จะมีทั้งโสม ว่านชักมดลูก กวาวเครือขาว ราก สามสิบ คุณประโยชน์ดีๆ ครบครันอยู่ในขวดนี้แล้ว ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนมาไม่เป็นปกติ ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ เรื่องเกี่ยวกับตกขาวนะคะ เกี่ยวกับพวกของสตรีทั้งหมดค่ะ ลองดูค่ะ สอบถามดูก็ได้นะคะ กับที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอค่ะ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาจริงๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม โอปอคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะนะคะ พบกับรายการ Good Variety ได้ใหม่ทุกๆวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะคะ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีสาระสิ่งที่น่าสนใจ เอามาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์ โอปอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
부질없는 땀방울만 주룩주룩 흘리고 있죠. 답답한 내 맘보다 더 답답해하는 내 주위의 사람들의 표정보다 나까지 지쳐가죠. 우리는 B, B, B급 인생 A급이 되고 싶은 우리는 B, B, 비정상들 정상에 서고 싶은 우리는 B, B, B급 인생 A급이 되고 싶은.